สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณยอดไลค์ Subscribe จากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แอดมินอาจจะลงคลิปใหม่ช้าหน่อยนะคะ เพราะตัวแอดเองทำงานในโรงงานค่ะ มีเวลาแค่ช่วงวันหยุดในการศึกษาหาข้อมูล เรียบเรียงตัดต่อ แต่ก็จะพยายามปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอีกในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับเรื่องราวที่จะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ หรือการฆ่าเพื่อลบล้างความอับอาย ซึ่งจะเกี่ยวพันกับความเชื่อทางศาสนา การแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ โดยส่วนใหญ่คนที่ตกเป็นเหยื่อจากการถูกฆ่ามักจะเป็นผู้หญิงหรือแม้แต่เด็กผู้หญิง เพียงเพราะพวกเขาเชื่อว่าพวกเธอกระทำความผิดและนำความอับอายมาสู่ครอบครัว ส่วนคดีในวันนี้เป็นคดีที่ผู้เป็นพ่อได้ก่อเหตุยิงลูกสาวสองคนที่มีอายุเพียงแค่ สิบแปด และ สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต เพียงเพราะให้เหตุผลว่าเป็นการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ อาจจะเพียงเพราะเธอเริ่มคบเพื่อนชายและไม่เชื่อฟังคำสั่งของเขา ผู้ก่อเหตุมีชื่อว่ายาเซอร์ อับเดลซาอิด เขาเข้ามาที่สหรัฐอเมริกาด้วยวีซ่านักเรียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และประกอบอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ เมื่อเขาอายุได้ สามสิบ ปี เขาก็ได้พบรักกับเด็กสาวชาวอเมริกันอายุเพียง สิบห้า ปี เธอชื่อแพทริเซีย และแล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ด้วยอายุที่ห่างกันมากถึง สิบห้า ปี ทำให้เพื่อนๆ หรือครอบครัวของแพทริเซีย เชื่อว่า เหตุผลที่ยาเซอร์แต่งงานกับเธอก็เพื่อขอวีซ่าในการพำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้อย่างถาวร หลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันได้เพียงหนึ่งปี แพทริเซียก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกมีชื่อว่าอิสลาม และต่อมาก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวอีกสองคน คืออามีนาและซาร่า โดยพวกเขาทั้งสามมีอายุห่างกันเพียงแค่หนึ่งปี ถึงแม้ว่ายาเซอร์และครอบครัวจะอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่เนื่องจากเขาเป็นคนอียิปต์ และด้วยความยึดมั่นในวัฒนธรรมอิสลามแบบดั้งเดิม ทำให้ยาเซอร์เลี้ยงลูกอยู่ภายใต้การปกครองของเขา ไม่ได้ให้สิทธิพวกเธอมีอิสระเหมือนกับครอบครัวอื่นๆ เมื่ออามีนาอายุได้เก้าขวบและซาร่าอายุได้แปดขวบ พวกเธอได้บอกกับผู้เป็นยายว่า เธอถูกยาเซอร์พ่อของเธอล่วงละเมิดทางเพศ จึงทำให้มีตัวแทนจากหน่วยงานคุ้มครองเด็กและตำรวจเข้ามาตรวจสอบ อามีนาและซาร่าได้เล่าถึงรายละเอียด ที่พวกเธอถูกพ่อล่วงละเมิดให้เจ้าหน้าที่ฟัง โดยที่เด็กหญิงทั้งสองได้ระบุอย่างชัดเจนว่า พวกเธอกลัวว่าพ่อของเธอจะทำร้าย ซาร่าได้แสดงท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เธอบอกว่าเธอกลัวพ่อและพี่ชายของเธอ หลังจากนั้นเด็กสาวทั้งสองก็ได้ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกาย ถึงแม้ว่าในขณะนี้เจ้าหน้าที่จะไม่พบหลักฐานทางกายภาพ แต่ก็ยังไม่ละทิ้งประเด็นที่พวกเธอถูกล่วงละเมิดหรือถูกทำร้าย จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ยาเซอร์ถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศลูกสาว และนั่นจึงทำให้เขาโมโหถึงขั้นโทรไปข่มขู่ครอบครัวของภรรยา แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเขาถูกจับในข้อหาทำผิดกฎจราจร หลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวจากการถูกจับกุม ข้อหาที่เขาลวนลามลูกสาวสองคนกลับถูกเพิกถอนไป เพราะในเวลาต่อมาเด็กสาวทั้งสองได้ให้การว่าพวกเธอได้แต่งเรื่องโกหกขึ้นมา เพื่อจะได้อาศัยอยู่ที่บ้านของยาย ในเวลาเดียวกันนั้นเอง อามีนาเธอได้เขียนจดหมายหาป้าของเธอ บอกว่าแม่ได้ขอให้พวกเธอให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า ไม่ได้ถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศ เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้น และในจดหมายของเธอยังบอกอีกว่า พวกเธอไม่อยากกลับไปที่บ้าน ป้าของเธอจึงตัดสินใจติดต่อหน่วยงานคุ้มครองเด็กอีกครั้ง แต่แพทริเซียแม่ของเด็กๆ ก็กลับปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่เป็นความจริงและไม่มีจดหมายดังกล่าว และแน่นอนว่าเด็กสาวทั้งสองยังคงต้องกลับไปอยู่กับพ่อและแม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยาเซอร์จะชอบใช้กล้องถ่ายวิดีโอลูกสาวสองคนของเขาในอิริยาบถต่างๆ กล้องที่เขาถ่ายจะถูกซูมไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายพวกเธอ เช่นก้นหน้าอก ขา รวมถึงในช่วงเวลาที่พวกเธอนอนหลับ ทำให้ในบางวิดีโอเห็นถึงปฏิกิริยาที่เด็กๆแสดงความไม่พอใจกับการกระทำของพ่ออย่างชัดเจน การล่วงละเมิดคุกคามความเป็นส่วนตัวของลูกสาว เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นจนถึงขั้นที่เขาแอบเฝ้าติดตามพวกเธอ ไม่ว่าจะเป็นเวลาอยู่นอกบ้าน ไปโรงเรียนหรือแม้แต่ที่พวกเธอไปทำงานพาร์ทไทม์ เขามักจะใช้กล้องส่องทางไกลและคอยถ่ายวิดีโอพวกเธอเอาไว้ โดยมีครั้งหนึ่งที่ซาร่าไปทำงานเป็นแคชเชียร์หลังเลิกงาน ยาเซอร์จะนำรถแท็กซี่ของเขาไปจอดไว้ และเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในรถ คอยบันทึกวิดีโอซาร่าในขณะที่เธอทำงาน นอกจากนั้นเขายังได้โทรเข้าไปที่มือถือของเธอแล้วตำหนิซาร่าเรื่องที่เธอส่งยิ้มให้ลูกค้า ถึงแม้ว่าซาร่าจะอธิบายว่านั่นมันเป็นงานของเธอที่เธอต้องทำ แต่กลับทำให้พ่อของเธอโกรธและบอกว่าเธอกำลังทำตัวมีปัญหา ซาร่าเคยคุยกับเพื่อนของเธอผ่านทางโซเชียลว่า พ่อของเธอปฏิบัติกับเธอราวกับเป็นโสเภณี เมื่อพวกเด็กๆไปโรงเรียนก็มักจะมีร่องรอยการถูกทำร้าย รอยฟกช้ำตามส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้พวกเธอยังได้บอกกับเพื่อนและคุณครูว่า พ่อของเธอคอยเฝ้าจับตาดูพวกเธออยู่ตลอดเวลา อามีนาบอกว่าเธอไม่กล้าแม้แต่จะใช้โทรศัพท์เพราะกลัวว่าจะถูกดักฟัง อามีนาเธอเป็นเด็กสาวที่มีหน้าตาสะสวยและมีนิสัยร่าเริง ดังนั้นเธอจึงเริ่มมีเพื่อนชายและคบหาเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโจเซฟ ทั้งคู่เจอกันในชั้นเรียนเทควันโด แต่ก็มีปัญหาในการพบกันเพราะพวกเขาต้องหลบหลบซ่อนๆไม่ให้พ่อของอามินารู้เรื่อง ส่วนใหญ่พวกเขาจะคุยกันผ่านทางข้อความ และเธอยังได้ตั้งรหัสลับในการส่งข้อความ เพื่อเป็นการบอกใบ้ให้โจเซฟรู้ว่า ตอนไหนที่สามารถส่งข้อความหาเธอ และตอนไหนที่ห้ามส่ง นอกจากจะคุยกันผ่านทางข้อความ ทั้งคู่ก็ได้เขียนจดหมายถึงกันและกันในระหว่างที่อยู่ในชั้นเรียน และแล้ววันหนึ่งสิ่งต่างๆก็เริ่มแย่ลง เมื่อยาเซอร์เข้าไปค้นในห้องของลูกสาวเขา และได้พบกับจดหมายรักระหว่างอามินาและโจเซฟ แต่เธอก็ปฏิเสธเกี่ยวกับจดหมาย และโกหกไปว่าเป็นเพียงแฟนในจินตนาการของเธอ เพราะเธออยากรู้ว่าถ้าเธอมีแฟนเธอจะรู้สึกยังไง แต่ยาเซอร์ก็ไม่เชื่อคำพูดของลูกสาว เขาโกรธจนถึงขั้นย้ายครอบครัวไปอยู่ที่รัฐอื่นในวันรุ่งขึ้น โจเซฟไม่สามารถติดต่อหรือรู้ที่อยู่ของอามินาเป็นเวลาหลายเดือน จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้แอบส่งอีเมลหาเขาและบอกที่อยู่ของพวกเธอ ข้อความในอีเมลฉบับหนึ่งเธอบ่นเรื่องที่พ่อของเธอตั้งใจจะให้เธอแต่งงานกับชายชาวอียิปต์ที่มีอายุมากกว่าเธอถึง สามสิบ ปี เธอบอกว่าเธอไม่อยากแต่งงานกับชายแปลกหน้า นอกจากนี้พ่อของเธอยังได้บังคับให้เธอบอกที่อยู่ของโจเซฟ เพราะเขาต้องการตามไปฆ่าชายหนุ่ม แต่อามีนาก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรจนทำให้เธอถูกพ่อทุบตี เตะไปที่หน้าและท้องของเธอ หลังเทศกาลคริสต์มาสปลายเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อามีนา ซาร่าและแม่ของพวกเธอ หนีออกจากบ้านไปอยู่กับญาติที่รัฐโอคลาโฮมา อีกหกวันถัดมาผู้เป็นแม่ก็ได้บอกกับเด็กๆว่า พวกเธอจำเป็นจะต้องกลับบ้าน เพราะเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของยาย ในที่สุดแม่ก็โน้มน้าวให้ซาร่ายอมตกลงกลับไปกับเธออย่างไม่เต็มใจ ในขณะที่อามีนาปฏิเสธและหนีไปอยู่บ้านเพื่อน แต่แล้วแม่ก็ขับรถตามไปรับเธอก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มทะเลาะกัน แม่ของเธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอกลับไปหาพ่อ และยังยืนกรานที่จะให้เธอกลับไปพร้อมกัน โดยได้บอกว่าพ่อให้อภัยเธอแล้ว เขาอยากให้ลูกๆกลับบ้าน สุดท้ายอามีนาก็ยอมจำนนต่อคำวิงวอนและกลับไปพร้อมกับแม่และน้องสาวของเธอ เมื่อทั้งสามกลับไปถึงบ้าน ยาเซอร์ได้อ้างกับภรรยาว่าเขาต้องการคุยกับลูกๆ และจะพาพวกเธอออกไปทานอาหารเย็นข้างนอก เขาพาลูกสาวทั้งสองขึ้นรถแท็กซี่ของเขาและขับพาทั้งคู่ไปที่เออร์วิงรัฐเท็กซัส ก่อนที่จะลงมือยิงกระสุนใส่พวกเธอทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ส่งผลให้อามีนาเสียชีวิตทันทีในขณะที่ซาร่าพยายามโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง เธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ซาร่าบอกกับเจ้าหน้าที่ปลายสายว่า ช่วยเธอด้วย เธอถูกพ่อของเธอยิง และเธอกำลังจะตาย ในบันทึกการโทรเผยให้เห็นว่าซาร่าถูกโจมตีจากพ่อของเธอ ได้ยินเสียงกระแทกประตูรถหลายครั้ง และมีเสียงกรีดร้องของเธอดังตลอดสาย เจ้าหน้าที่พยายามต่อสายไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อที่จะออกตามหาตัวเธอและที่เกิดเหตุ ถึงแม้ว่าโทรศัพท์ที่ซาร่าโทรมาจะยังต่อสายทิ้งไว้กับตำรวจเป็นเวลานานถึง สี่สิบสอง นาที แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดการณ์ว่าเธอได้เสียชีวิตลงในขณะที่รับสาย ในไม่ช้าก็มีคนพบรถแท็กซี่ที่ถูกจอดทิ้งไว้บริเวณทางเข้าโรงแรมแห่งหนึ่งในเออร์วิง ส่วนยาเซอร์หลังจากที่ก่อเหตุสังหารลูกๆ เขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ยาเซอร์ถูกระบุเข้าไปอยู่ในรายชื่อบุคคลที่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ต้องการตัวมากที่สุด และมีเงินรางวัลนำจับมากถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ เขาหลบหนีการจับกุมเป็นเวลานานถึง สิบสอง ปี และในที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีคนแจ้งเบาะแสว่าเห็นชายรูปร่างหน้าตาคล้ายกับยาเซอร์อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของอิสลามซาอิด ซึ่งเป็นลูกชายของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอหมายค้นอพาร์ตเมนต์ของอิสลาม แต่เขากลับปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้สังเกตเห็นหน้าต่างที่ถูกเปิดออก และมีกิ่งไม้ที่หักบริเวณด้านล่าง ที่บ่งบอกว่ามีคนกระโดดลงไปบนพุ่มไม้ เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บหลักฐานทั้งหมดที่พบในอพาร์ตเมนต์เพื่อนำกลับไปตรวจสอบ อีก สาม ปีต่อมาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่สายสืบได้เฝ้าจับตาดูบ้านหลังหนึ่งในเมืองจัสตินรัฐเท็กซัส เพราะพวกเขาสังเกตเห็นอิสลามและยัสซินพี่ชายของยาเซอร์เข้าออกบ้านหลังนั้นอยู่หลายครั้ง นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังสังเกตเห็นเงาของชายอีกคนที่อยู่ในบ้าน จากที่ได้เฝ้าสังเกตจนมั่นใจ เอฟ บี ไอ จึงได้ขอหมายค้นและเข้าจับกุมยาเซอร์ ผู้ต้องหาหลบหนีจากคดีฆาตกรรมลูกสาวสองคน อีกทั้งยังจับกุมตัวอิสลามและยัสซิน ในข้อหาปกปิดให้ที่พักและช่วยเหลือยาเซอร์ให้หลบหนีการจับกุมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลังการถูกจับกุมยาเซอร์ได้เขียนจดหมายถึงผู้พิพากษา โดยเนื้อหาบางส่วนเขียนว่า เขาโกรธและไม่พอใจกับพฤติกรรมที่ลูกสาวของเขาทำ แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าพวกเธอ